สวัสดีชาวราศีเมถุน มิถุน เมถุน ราศีเดียวกัน ดวงรายเดือนเมษายน 2567 ดวงจะเป็นอย่างไรกดไลค์กดแชร์ ไพ่ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เพราะฉะนั้นไพ่การเดินทาง แจวเรือนะคะ ทางบกทางน้ำทางอากาศมาครบอัศวินขี่ม้าและเดอะเมจิก แสดงว่าในเดือนนี้ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่หนึ่งต้องมีการเดินทางแน่นอนทั้งทางบกและทางน้ำเที่ยวทะเลอะไรยังไงก็ว่ากันไป ใครจะไปต่างประเทศก็ไป ไพ่ใบนี้ไม่ได้อยู่นิ่งงานก้าวหน้าเติบโต อัศวินขี่ม้าถือไม้เท้าจะมานั่งอยู่เฉยๆเรื่อยๆมาเลียงๆไม่ได้ จะปล่อยชีวิตให้เป็นไปตามเวรตามกรรมไม่ได้ ต้องกระตือรือร้น ขยัน มุมานะ และพยายามจะรวยจะประสบความสำเร็จ ต่อให้คุณเรียนจบมาทำงานไม่ตรงสาย แต่คุณสามารถใช้พรสวรรค์ที่เบื้องบนให้มาทำมาหากินได้ ใครอยากเรียนโหราศาสตร์เรียนยิปซีเรียนตัวเลขเรียนพยากรณ์เรียนฮวงจุ้ยเรียนเลย ใครที่อยากเปลี่ยนงานสายงานใหม่ที่ไม่เคยเรียนก็สามารถทำได้ ใครอยากเรียนต่อศึกษาต่อก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นงานเริ่มต้นสิ่งใหม่ กระตือรือร้นอย่าหยุดนิ่งอย่าอยู่กับที่ งานสายใหม่อะไรใหม่ๆ อาจจะตรงสายไม่ตรงสายแต่เป็นอะไรที่ตรงกับพรสวรรค์ ธุรกิจกิจการดี อาชีพ ที่เกี่ยวกับการมูเตรู วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังหมอดูอะไรพวกนี้ค่อนข้างโดดเด่น หากินเกี่ยวกับความเชื่อช่วงนี้จะดี เซนส์แม่นลางสังหรณ์แม่นแล้วช่วงนี้จะรู้เยอะรู้มาก ซึ่งบางครั้งก็เป็นข้อดีแต่บางทีก็เป็นข้อเสีย เพราะถ้ามองในมุมมองของความรัก เป็นข้อเสีย รู้เยอะรู้มากไม่ดี ทฤษฎีความรักของคนราศีเมถุนในเดือนนี้ เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ปิดตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งแล้วก็ปิดปากบ้างแล้วทุกอย่างจะดี สำหรับคู่รักที่มีปัญหาทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายทำใจให้สบายแล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะคะ ส่วนคนโสดใจเย็นๆอย่ารีบร้อน ไพ่ใบนี้บางทีก็มาไวไปไว มาไวไปไวตดยังไม่ทันหายเหม็นและจีบกัน3วันมันหายหัวซะแล้วใจเย็นๆคุณมีโอกาสได้เจอคู่บุพเพสันนิวาสคุณมีโอกาสได้เจอใครสักคนที่พร้อมลงเรือแล้วแจวไปกับคุณเพราะฉะนั้นมีโอกาสเจอคู่ เสริมดวงมูเตรูนะเสริมเสน่ห์ช่วงนี้ไม่มีเสน่ห์เลย คนราศีเมถุนช่วงนี้ไม่มีเสน่ห์เลยทื่อๆยังไงก็ไม่รู้นะเสริมดวงด้วยสีผึ้งอิ่นคู่ อินเป็นความเชื่อของชาวล้านนา เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงกอดกันรักกัน บางครั้งเขาก็เอากาฝากมาแกะสลัก แต่อันเนี้ย <coughs> เป็นโลหะนะ อยู่บนสีผึ้งใช้ทาปาก แตะแตะแตะอธิษฐาน เจรจาค้าขาย อาชีพนายหน้า อาชีพใช้ปาก MC พิธีกรพริตตี้ หรือใครช่วงนี้ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์เลย พูดจาอะไรช่วงนี้ก็ไม่เข้าหูคนนี่ค่ะสีผึ้ง อธิษฐานทุกวันแล้วแตะแตะริมฝีปาก เมตตารักใคร่เอ็นดู เจรจาค้าขายสำเร็จ ปากเป็นทรัพย์ วาจาเป็นทรัพย์ 199 ส่งฟรีไม่มีปลายทาง แล้วช่วงเนี้ยการเงิน ใครติดขัดมีปัญหาความรักมีปัญหาก็เสริมได้เหมือนกันพญานาค นาคเกี้ยว สัญลักษณ์ของนาคสองตัวกอดกันกินหางกัน เสริมความรัก เสริมเมตตา แล้วก็เสริมการเงิน มีกินมีใช้ไม่ติดขัด ไม่มีวันหมด ไม่อดตาย ชุดนี้ได้ 2 ชิ้น 239 บาทส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง แต่ถ้าจะเอาทั้งชุดเซตนี้ อาจารย์แถมฟรีพ่อปู่ศรีสุโธนะ ทั้งหมดเนี่ย 399 ก็คิดดูอ่ะ 199 บวก 239 เป็นเท่าไหร่ผ้ายันนี่ก็ 99 หรือ 129 ด้วยซ้ำ แต่ถ้าเอาครบเซตเนี่ย 399 โคตรคุ้มนะ ก็สนใจสั่งมา การเงินเนี่ย โชคลาภบางทีอาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การมูเตรูการขอพรได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเลขทะเบียนรถให้โชคให้ลาภ เลขเด่นเลขมงคล 1661 แล้วอีกอย่างหนึ่งจะมารอโชคชะตาฟ้าฝนไม่ได้นะ เรื่องเงินน่ะ เพราะไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่กระตือรือร้น ขอบอกกับคนราศีเมถุนว่าน้ำขึ้นควรรีบตัก ย้ำนะ มีโอกาสกอบโกยในเดือนนี้ น้ำขึ้นรีบตัก มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสเดินทาง มีโอกาสรวยเข้ามาก็รีบคว้ารีบกอบโกย สุขภาพเตือนเรื่องของหอบหืด ภูมิแพ้ หายใจไม่สะดวก หายใจลำบาก ต้องระมัดระวังช่วงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านดูแลดีๆ เอาดอกกุหลาบสีแดง เอาดอกกุหลาบสีแดงนะ มาไหว้ในบ้านเนี่ย หรือหาดอกกุหลาบสีแดงมาตั้งในบ้าน กี่ดอกก็ได้ เสริมดวง บ้านทุกอย่างจะดีขึ้น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านช่วงนี้ดี ดูแลท่านให้ดี แล้วจะได้โชคได้ลาภ เดือนนี้ถือว่าดีทุกเรื่องทุกอย่าง ใครจะเช็คดวงส่วนตัวก็ทักแชทมาก็แล้วกัน ส่วนใครอยากได้ไปบูชาก็ทักมา อาจารย์ก็เป็นหมอดูที่ก็ยังไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะ ก็จำเป็นต้องทำมาหากิน เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจ กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ